สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลมาพร้อมกับคำถามที่ว่าเมื่อไหร่เราถึงจะใช้กริยาในรูปแบบของ Infinito แต่ไม่มีตัว A ตัวสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครคลุกคลีอยู่กับภาษาอิตาเลียนนะคะ ก็อาจจะเคยเห็นนะคะว่าบางครั้งเนี่ยในประโยคภาษาอิตาเลียนนะคะ เขาจะเขียนกริยาในรูปแบบของ Infinito นะคะ แต่ไม่มีตัว A ตัวสุดท้ายนะคะ มีกรณีไหนบ้างที่เราจะไม่ต้องเขียนตัว A ตัวสุดท้ายได้ไปดูกันเลยค่ะ กรณีแรกนะคะก็คือเมื่อไหร่ที่มีการใช้กริยาในรูปแบบของ Infinito นะคะ แล้วก็มาเจอ Infinito นะคะ Infinito ตัวข้างหน้านะคะ เราจะตัดตัว A ตัวสุดท้ายออกไปนะคะ ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่น È bello poter parlare un'altra lingua นะคะ ก็คือมันดีนะที่เราสามารถพูดภาษาอื่นได้นะคะ จากประโยคนี้นะคะเราก็จะเห็นว่ามีการใช้ Infinito คู่กับ Infinito นะคะ ก็คือคำว่า poter นะคะ ก็คือมาจากกริยา potere นะคะ แล้วก็ parlare นะคะ ก็คือ Infinito มาอยู่ใกล้ๆกับ Infinito นะคะ ตัวแรกนะคะก็เลยตัดตัว A ออกไปนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ อย่างเช่น Non è facile far cambiare idea alle persone นะคะ ก็คือมันไม่ง่ายเลยที่จะเปลี่ยนความคิดของคนนะคะ ก็จากประโยคนี้นะคะ far นะคะ ก็มาจากกริยา fare นั่นเองนะคะ และ fare นะคะ ก็อยู่ใกล้กับกริยา cambiare นะคะ ดังนั้น fare นะคะ ก็เลยกลายเป็น far นะคะ อันนี้เป็นกรณีแรกนะคะ กรณีที่2นะคะ ก็คือในกรณีที่เมื่อไหร่ที่เราใช้กริยาในรูปแบบของ Infinito นะร่วมกับสรรพนามนะคะ หรือว่า pronome นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น Devo parlarti นะคะ ก็คือฉันต้องคุยกับคุณนะคะ เมื่ออยู่ใกล้กับสรรพนามนะคะ สรรพนามตัวนี้นะคะ ก็ดันไปอยู่ข้างหลังนะคะ พอมาอยู่ข้างหลังนะคะ ก็ตัดตัว A ตัวสุดท้ายออกไปนะคะ อีกตัวอย่างนึงนะคะ อย่างเช่น Non mi piacciono le verdure Non voglio mangiarle นะคะ ก็คือ mangiare นะคะ บวกกับ le นะคะ le ก็คือ le verdure นะคะ พอมาอยู่ใกล้กันนะคะ เอามาอยู่ติดกันนะคะ mangiare นะคะ ตัดตัว a ออกไปตัวหนึ่งนะคะ จาก mangiare นะคะ ก็จะกลายเป็น mangiarle นะคะ กรณีที่3นะคะ ก็คือในกรณีที่เมื่อใช้กริยา avere นะคะนำหน้าของกริยาที่ผันแล้วนะคะ ในรูปแบบของ passato prossimo นะคะ ก็คือ Participio passato นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น Puoi uscire dopo aver fatto i compiti นะคะ ก็คือคุณสามารถออกจากบ้านได้ หลังจากที่คุณทำการบ้านเสร็จแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่านะคะ fatto นะคะ ก็ถูกผันมาจากกริยา fare นะคะ เราใช้ในรูปแบบของ passato prossimo นะคะ ในกรณีนี้นะคะ เราใช้กริยา avere นำหน้านะคะ ก็คือเป็นกริยาช่วยนะคะ แต่เราใช้ในรูปแบบของ infinito นะคะ ดังนั้น avere นะคะ ก็เลยตัดตัว a ออกไปตัวหนึ่งนั่นเองนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่น Dopo aver mangiato la pasta ha ordinato una insalata นะคะ ก็คือหลังจากที่เขากินพาสต้าแล้วเนี่ย เขาก็สั่งสลัดนะคะ อันนี้นะคะก็จะเห็นว่า avere นะคะ เราใช้เป็นกริยาช่วย แต่เราใช้ในกรณีที่เป็นในรูปแบบของ infinito นะคะ ดังนั้น avere นะคะ ก็เลยตัดตัว a ออกไปตัวหนึ่งกลายเป็น avrei mangiato นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น 3 สถานการณ์นะคะที่เราใช้กริยาในรูปแบบของ infinito นะคะ แต่ตัดตัว a ตัวสุดท้ายออกไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ถามมานะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลกลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ Ciao ciao, a presto.